กราบสวัสดีท่านผู้ชมวันนี้ในเกมที่มีชื่อว่า Weak Legacy 2 แล้ววันนี้ผมเรามารีวิว ปราณแห่งความรัก จุ๊บมั่วเลยทีเดียว เอาล่ะมิสซิลี่ยืน รับ quest นะผม ต้องการเวล 15 และเงิน 10,000 เพื่อรับ quest แรก เอาล่ะ ไปฆ่า demon กันไป reset ตัวเหอะง่ายกว่า เจิก อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็ไปดูกันเลยนะจ๊ะ เอาล่ะ เรียบร้อยแล้ว มี 4 skill skill Z Mastery 1 skill X Mastery 20 skill C Mastery 57 และ skill V Mastery 80 เนาะโอเคง่ายๆ ไปฟาร์มกันเลย ไป เอาล่ะ เราฟาร์ม mastery เป็นที่เรียบร้อยแล้วมา เรามารีวิวกันเนาะหามิสซิลี่ก่อน แล้วก็นี่เลยเจอมิสซิลี่แล้ว ต้องเปลี่ยนดาบด้วย เราไม่ใช้ดาบ moon ดาบ moon มันไม่ได้ไม่ได้ เราต้องใช้ดาบ love equip อ่ะ ไหน ฟัดฟันแบบ <laughs> ดาบแบบเวียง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 เลย โอ้โห ซึ่งดาบแห่งความรักเนาะก็ มันจะเขาเรียกว่าอะไรดี มันสามารถ buff ปานของความรักได้ด้วย โอเค ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยมา เราจะได้มาลอง skill กัน skill Z นะผม เป็นการ พุ่งเข้าไปแบบจ้วงรัว ก็เป็น skill ที่ทำให้บล็อกแตกได้ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยเนาะ cooldown ค่อนข้างเร็วเลยทีเดียวสำหรับ skill Z Shivers of First Love โอ้โห อ่านถูกไหมไม่รู้ที่เรารู้ ต่อไปเลยแล้วกัน ต่อไปครับผม skill X ครับผม Love Punch เป็นการปาดไปเนาะ ซึ่งไอ้ skill X ก็ทำให้โล่แตกเหมือนกันเป็นการปาดให้อีกฝ่ายหยุดนิ่งชั่วขณะ โอเค ฟาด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 ไปเลยโคตรแข็งแกร่งเออ ฟาดฟาด combo ดีแค่สอง skill แม่งก็ถือว่าดีแล้ว เพราะ cooldown แม่งเร็วด้วย โอ้โห ปึ้ง ไม่ถึงไอ้เหี้ยระยะไม่ไกลขนาดนั้น เศร้าเลยทีเดียว ต่อไปครับผม skill C ครับผม Cat Love Shower ไปกดเลย เป็นการผมกระโดดขึ้นไปด้านบนแล้วฟาดฟันรัวๆเนาะเสียดายมันไม่เจาะบล็อกแตก แต่ก็ถือว่าโอเค โอ้ย เกือบไป ถือว่าโอเคอยู่ จ่อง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  เออ เออ โอเค ต่อไปผม skill V Wind Call เป็นการหมุนตัวแล้ว โอ้โหใช้ยากเนี่ย หมุนตัวแล้วสร้างพายุความรักเนาะ ซึ่งไอพายุนี่กว่าต้องเล็งดีๆ ถึงจะโดน โอ้โห skill C โดนละ ปึ้ง หนึ่ง สอง แล้วก็ปึ้ง โอ้ย ไม่โดน เออเออเออขอจับหน่อย โยนไป ฟืบฟืบ แต่ skill V เนี่ยไม่น่าจะโดน ขอรอ ulti แป๊บหนึ่ง อ่ะ มาอีกครั้งหนึ่ง ถ้ากูกระโดดนี้เล็ง ไม่โดนเหมือนเดิมว่ะเศร้าจังเลย ไม่เป็นไรเนาะก็ skill V อาจใช้ยากนิดนึง แต่ถ้าโดนก็น่าจะโกงน่าดูแล้ว คือปราณนี้ โอเค combo ง่าย ช่วยเพื่อนได้ แต่ skill V ใช้ยากไปนิดนึงเนาะก็ใครจะใช้ครับผม นี่เลยครับผมมาฆ่ามิสเตอรีผมจะได้ Love Katana นะครับผม เพื่อ buff ปราณความรักส่วนตระกูลก็สุ่มเอาจากเผ่าเนาะก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับผมเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายจูมัว